โอ้ย ล้มยังไงมึงตกลงมายังไงให้ไม่ล้มวะ
ไปลัคกี้โซนไอ้จุดนั้นปะ
มัน
น่าจะมีของให้อยู่มั้ง ขอเล็มหน่อยพวกกูพวกกูเป็นมดทำไมมันเกลี้ยงอย่างวะไม่มีเหี้ยอะไรเลยโคตรเกลี้ยงอ่ะพวกมึง แม้แต่กล่องยังไม่มีอ่ะ
ใช่เหรอ เก็บไปหมด
เออ ของก็ไม่มีไอ้มึง
ปักต้นไม้เลยวะ ดองดอง ดองต้นไม้หน่อย
อย่ามองหัวกูนะ มองเหี้ยอะไร
มองหัวเลย
พวกมึงเดินมายังไงไม่เจอนั้นกันวะ
เออทำไมพวกกูมองไม่เห็นวะ
<laughs>
มันก็ไม่มีจริงๆนะเว้ยตอนเดินมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโฮโล
ไลอู เอ้ย พวกมึงคนตรงนั้นอ่ะใส่แม่งเลยไหม
นึงตอนนึงกรับสแต็กอยู่
เอาเหรอไอดอลเสร็จไปใส่แม่งเลยไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งไปนะสอนแนมก่อน
โอ้ย มึงนั่งเหี้ยไม่งเอ้ยเลือดเหลือแค่นี้เองเอามันเอามัน
ใช่เหรอ
เออเลือดไม่เหลือติ่งนึง
ตอนนึง
เฮ้ยมึงตีเหรอวะ ผี เจอกูจีตาลูตามหน่อยไหม
เอาโดน
เอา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 โดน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 
เอาแล้วกูจับ
เอาใส่บอกเออใส่บอกเออ เอ้ยเพื่อนมันเหรอ
หึ
เออเพื่อนมันไอ้เหี้ย เอากูนึกว่าเพื่อนหาย หรือว่าคนละคนกันวะ
ไม่รู้
มึงใครเนี่ย เดี๋ยวเอามันดอปล่อยผีไปเขมือบมัน โอ้โหเลยเหี้ย เอาเหี้ย เฮ้ยผีใหญ่
เออ
กินเลยเหี้ยเงา อืมอม แล้วผีจะอมคนไปยังไงวะ เฮ้ยขนไฟ เฮ้ยรีบระเบิดดิไอ้เหี้ยขนไฟมาเนี่ย ชิบหายมันมาแล้วขนไฟ
หายเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ซ้ำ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 
เร็ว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 
อืม
เฮ้ยเพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงเหรอฮะไอ้เหี้ยผลไฟแต่
อืม
โอ้ย
ชุดกากก็มาดีสัตว์
เดี๋ยวมึงโดนโฮโลกู
อืมตีเลยเหี้ย
เฮ้ยใช่โอ้
เหี้ย โอ้ยเอ็นไฟโอ้ ไม่นะ โอ้ยเสียง
นี่ หัวร้อนเหมือนเดิม
เอ้ยยังไงกูใส่ได้อิตาโตริโอโอโตเอาขาวจั่วเลย
เด
<laughs> โอ้ยมันเท่ว่ะเหมือนพระ
หอม
<laughs>
อ๋อ
กูว่าดูแลหารแม่งหัวโล้นทุกคนเลยวะ
เออดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคอมแมนเนตกล่องทุกกล่องเป็นไม่เป็น
เฮ้ย
ไอ้นี่กล่องทุกกล่องนั้นเป็นแมทไอ้มิติ
ไอ้เหี้ย
มิติหาง่ายขึ้นหรืออะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นเสียงมิล่าด้วยไอ้เหี้ยเออ มึงมันนวลเนียเหี้ยอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
ที่มันเป็นโลเกียเราไปเอ็มวันมันเป็น
เออ
นี่นี่นี่กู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 มีอาชีพแล้วไอ้สัสเลย
โอ้โคตรเจ็บไอ้เหี้ยผลพิษแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย กูจะตาย
เวลานาตายดิม
เออ จบละโยรุของฉัน
จบแล้วจบ
เออ
มาในความฝัน
ไปนะกูยังไม่ตายลาก่อน มึงกูจะทำให้กูเอาชนะให้ได้เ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 ด้
โอ้ย
ทำไมคิงไงโอ้ที
เด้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 
ทิ้งกูนี่เคาน์เตอร์
เด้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 
นี่นี่ตีตีตี
เด็ด
เอ้ย ติดพิษตาย
ติดพิษ ติดพิษตาย
ไอ้ที่มันกินเร็วแต่ว่า
เออ
ควาย
จุดศูนย์กลาง
นนตรงตรงนู่นนะเห็นไหมล่ะตรงสะพานข้างบนน่ะตรงมีลูกตัวมีคนอยู่อ่ะกดพิษซะด้วยรู้เลยใครทางขวามีคน สามคน
เห็นไม่เห็น
มันวิ่งมาหามึงแล้ว
อะไรวะนั่น
อืมเรียบร้อย
โอ้ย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 
เวนอมกี่คนวะน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสามคนนี่
สามคน สามคนโดบิน
เอ้าเอ้ากูเผลอกดบินลงเออ
ขี้แตกแน่มึงไอ้เหี้ย
สวัสดีเพื่อน โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมเอ็น
กัก
เด็ก
แม่งมาฆ่าพวกกู พวกกูผิดพวกกูผิดที่อะไร
เออกูโดนไฮด้าเออเก้าตัวสอย
ไปมึงอ่ะ
อ้าว เย็ดแม่
อ้า
เฮ้ยมันตีกันนี่หว่าอ้าวอย่างนี้ต้องแจม จงรักกูอดอดมาดูดอด
เอ้าไปไหน
ไอ้เชี่ยมันมันอีวาซีฟกันหมดเลย
มันอีเวน
แม่งลงน้ำเอาคิดว่ากูลงไม่ได้แล้วสัส
กูลงไม่ได้ไอ้สัส
อุ้ยเหี้ยคนในน้ำเต็มเลย
โอ้โห โอ้ยอควาเรียม โอ้ยอควาเรียมโอ้ย
ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไอ้เหี้ยของโคตรงอกปะมึง
เป็นเด็กมิติก
ฮะ
ฮะ
กล่องไม่ติดเหรอ
อยู่ในนี้เนี่ยที่อยู่อันเดียวเลย
ไม่ที่นะโอ้แล้วไม่มีใครนี่เลย
เฮ้ย ไอ้น้องเอ้ยดับเอส
เฮ้ยขอ
เฮ้ย
โอ้ยเพลาโดดอน
โอเคกับแพราดอน
กองแรกองแร กองแรกองแร
เดี๋ยวเรากล่องแรกว่ามีโอกาสเปิดอะไรของอีพิก อย่างเช่นเอ่ออะไรดีกูไม่รู้เหมือนกัน
เช็ดเร็ว
<laughs>
เอากูเปิดได้แต่ขี้กูเร็ว
โอ้ยอยู่นี่
มันคีบกันได้ ไอ้เหี้ยเจอกัน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันคีบขึ้นมาไม่จะกระคีบ
กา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 
โอ้ยเฮีย
ตาม
A man has fallen into the river in Lego City.
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยฟัง
ลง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 
ฟังแต่อัพสตัดไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบตาย
โอ้ยไปกูเนี่ยมึงตายไปแล้ว
โอ้ย
โอ้อุ้ยกูจะตาย
โอ้
อ้าแหละ กูตาย
โอ้ยเจ็บ
ทำไมกูตาย
โอ้ยโอ้ยมึงใครเนี่ย
เอาไงภูเขา
ไป ภูเขาฝั่งโจโกะแล้วเดินไปปราสาท
ได้เลยเฮ้ยแต่ละคนลงตรงนั้นนะเห็นปะ
โอ้ยชิบเออชิบหายละ ชิบหายละกูมามั่วละ <laughs> กูมาเมืองเนี่ยพวกมึง
เอาชิบหาย
<laughs> เฮ้ยตรงนี้มีที่สมผลเออดีสมผลใช้เท่าไหร่ห้าร้อยเหมือนเดิม
ห้าร้อยเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเฮ้ยมิติ
ฮะ
เฮ้ยชิโยรุ
โอ้
กูสมผลได้ละ ไอ้โดเชื่อไหมว่ากูจะได้ legend
กระดะ
ได้มิติ
เฮ้ยเฮ้ยเมละเมละ
What ไอ้เหี้ยโดนดิจัดอะไรวะ
ไอ้โด
อะ
อะไรวะเมื่อกี้กี่นาที
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนนี่
กูอยู่บนภูเขา
โอ้โหมึงไปยำเหี้ยอะไรตรงนั้นเหี้ยผลสุ่มได้อีกตั้งหลายครั้งแต่เงินแม่ง
เออ เออกูให้บอกกูให้บอกปูเลย
จำกัด เฮ้ยเสียงคนเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอีกแล้ว
เนี่ยได้ยินเสียง ไป
โอ้คนคนคนเยอะคนเยอะ
วิ่งไหมวิ่งไหม
โอ้ยมันมันเอากูอยู่มันลุมเซิงกูอยู่วิ่ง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 
โอ้ย ไปไปไป ผลพิษปะน่ะเมื่อกี้
เออผลพิษแมกมาไฟมันตามกูไม่เลิกเลยพวกมึง
มาปะกูได้ปะ
ไปเจอกันทะเลทรายได้ไหม
เอ้ยไฮด้าไฮด้าไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยลืมดูไอ้สัตว์โดนเต็มเต็ม แล้วมันเดินตามกูอย่างนี้เลยเหรอพวกมึงมันเดินตามรอให้กู stamina หมดไอ้เหี้ย
มันจะเอาจริงๆวะ
เหี้ยมันเดินตามอ่ะไอ้สัตว์สะทุน บินไปออกไปแตะขอบฟ้าบอกเลย ไม่มีทาง
โอ้โหเดี๋ยวคนละตีกันไหมไม่ใช่จะลุมตีกูนะ
แต่ไม่น่ากูจะหมด
เติมนี่เคียอะไรเนี่ย
stamina กูกำลังจะหมด
โอ้ย กูน่าตายก่อน
ไม่นะ
<laughs> ตายก่อนกูเออ
ฟิโอ
เออ โอ้ยกูวิ่งตามไปโดมาไอ้เหี้ย กูเลยมาตาย
โอ้ยตกแล้วเอ้ย
โอ้ยไม่นะฟิโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม ด่ากระบี่ให้ขู่ หัวเราะใส่
การทำ การทำที่อะไรอัดมุมอัดมุมตายมึง
เอาเลยเอาเลย
เอ้ย อืมเฮียกูซ้ำด้วยซ้ำด้วย
ตายวิสตายเอาของมา
เอาเอากินกิน กินนะมานี่มานี่ มานี่ โอ้ย โอ้ยเพื่อนมาเพื่อนแม่งมาเอามาดิสัตว์
เอาหนีดิ
กลัวไหมล่ะอ้าวกลัวไหมล่ะไอ้เหี้ยกูกูกลัวไหมล่ะไอ้สัตว์
ตรงนู้นก็มีคนอยู่มันน่าจะล่อเราไปหาตรงนู้นอะตรงนู้นเป็นคนค้างเนี่ย
นี่ไงโดน อุ้ย
ไอ้เชี่ยนี่ของของ
อุ้ยชุดโดฟาวัด
เฮ้ยนี่ อันนี้อะไรอ๋อไม่ใช่บัตร
อะไร
ชุดโดฟาเอามานี่มา เอออะไรดีเอ้ย
ไม่กัน damage ไฟ
เปปเปอร์มินต์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอดอด
บูเอ็นเดอร์
บูเห็นบูเห็นเดอร์
นี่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 ไปเลย โอ้เชี่ยไม่ได้
อย่ายุ่งกับเพื่อนกู
ไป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 
อดรอปะอด
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้คนเวนอมไม่เชี่ย ไปไป โอ้ชิตไม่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 รอดละ
กูบินตอมอยู่ นี่ไง
แหละ
โอ้ เฮีย ไอพวกศูนย์
แหละ
ไม่น่าห้าวเลยพวกกู
ไอ้เหี้ยมึงล่อพวกกูไปหาไอ้ผลคางเนี่ยที่มันมีโวเอนเดอร์เหี้ยแล้วมันมีผลพิษด้วยสัตว์ไอ้คนที่ใช้นั่นอะ
เอา ไอ้ยอดดูลาฮาน
What the fuck
อืมหัวฟักทอง
อ๋อโอเคกูรู้ละ
ไอ้ ไอ้ไม้ดิสัตว์มึงอะไอ้เฮีย ตีกับกูเนี่ย
อะไรเอามันลงเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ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 มึงอะคุณคุณ
คุณ คุณคุณ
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 คุณคุณ คุณคุณไอ้เฮียเหมือนคนยืนก็
หน้าคุณคุณนะเรา
เออ
เดี๋ยวนะเวนอมคุณคุณ
แม่งนัวเนียกันหมด
คุณคุณเวนอม
โอ้ยโอ้ยไอ้เฮียนี่มึงจะเอาเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยมันอัพเป็น fighting style นะไอ้วันมันไม่มี damage ยกเว้นไอ้เคียนี่ยกเว้นไอ้เคียกระดูก
โอ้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 ไอ้เหี้ยไม่ปิ้งมันปิ้งกูปิ้ง
เอ้ยเอ้ยคุณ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 
กูหนี กูหนีฮิว
ทีไม่สองตัว นั่นนั่นเวนอมตรงนู้นน่ะคนคุณน่ะเราอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ขวดแล้วมันอัพเป็น fighting style มาเลยนั่นน่ะ
แม่งอย่างเจ็บ
ในท้ายวงละตายก็ไม่เสียใจ
เออ
ฆ่าได้คนหนึ่งเว้ยคิดว่า
เออกูซายคนหนึ่งเว้ย น้อง
คุณไปว่า
เตะเตะเตะไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรกูเตะแม่ง อืมเชี่ยเอาโมบายเหรอโมบายแมนเหรอมึงอะมานี่มามาตายกับกูมาไอ้เหี้ยมาตายกับกูมาไอ้เหี้ย
เอ้ยมีคนผ่านหัวกูไป
ใครวะ
เน็ก
เอ้ยเอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย กูไม่มีอาวุธมึงก็ไม่มีอาวุธเพราะฉะนั้นเราเป็นพันธมิตรกัน
ไปไหนสัตว์มาดิ
<laughs> อันนั้นคนปะวะน่ะกำลังนั่งแช่เลย เอาอุกกาบาตไป <laughs> โอ้ยสมดาบ สวัสดีเพื่อน
หืม
สวัสดีเพื่อน
ตอนนี้กูต้องการฮาคิ
สวัสดีเพื่อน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 
เอามีคนอ่ะ
เออ ตีเดียวกันไอ้เหี้ยกูไปตีสะกิดมัน เฮ้ยน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว เอากูตีไม่โดน
มาดิสัตว์ เอากลัวกลัวดิ
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัว โอ้ยผมจะ
โอ้ยโดนว่ะ
เอามันเดินเข้าไปหามึงเลยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยกากยังว่าพวกมึงอะเหม็นเก่งเลย
นายเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะแบบไม่ได้ไม่ได้
อ้าวนี่โดนกูกับกูบอก เอ้ยแม่งชุบชีวิต <laughs> มายืนชุบชีวิตใส่พวกกู
นี่นี่นี่ skill จับ นี่ใน combo
โอเคเพื่อนกูเอาจัด เฮ้ยมึงหนีเหรอวะ
เรียบร้อย
เอาเอาเพื่อนเอาชุบชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยว ชีวิต
เฮีย
นี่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 
ตายเพื่อนมึงอะ
ขอแล้วกัน
เฮ้ยกระจอกเฮ้ยกระจอกเฮีย
กระจอกกระจอก
พวกมึงอะไอ้กระจอกนุ๊ก
ชอบจังเลยดับบูดีคนกระจอก
อืมบุรีคนกากไอ้น้อง
นี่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 
เอา ดองคีดองคีดองคี
นั่นแหละเอ้ยคนมาเนี่ยไอ้เหี้ย มาไปแล้วไอ้เหี้ยนี่มีฮาคิไหมขอ
หาย
ใช้ สู้ป่ะ
อ๋อไม่มันไปแล้วมันไปแล้วมันไม่สู้
มันมาเก็บของเนี่ยมันลัดของ
ไอ้ยสมดาบ โอ้ยเหี้ยควาย กูให้โอกาสอีกรอบ
ในคนกำลังมา
ควาย หนีดิรอเลยเฮ้ยนั่นน่ะ สวัสดีเพื่อนเอาว่าเอาว่าเหี้ยตีนะ มึงมาโฟกัสในแถวนี้ เปิดกล่องเหรอเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้ปืนมาปันอะ
อ่ะ น่าจะใช่ โอ้ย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 อะไรวะเฮีย
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
อ๋อไอ้เฮียเคาน์เตอร์หอกไฟฟ้า
เฮ้ยเอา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 มาเล่นเอามาเล่นเอามาเล่น
โอ้โอ้
เอ้ยมันไม่ได้อัพดาวอ่ะทำไมมัน damage แค่นั้น
โอ้ย โอ้โห
เอาเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยอู้เจ็บเจ็บเหี้ยเคาน์เตอร์เจ็บ
อืม เฮียมาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเล่นเก่งจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่รู้เล่นไปกันงั้นเลย โอ้มันดึงกู
อุ้ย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 
โอ้ยไอ้เชี่ยน่าจะเขตบ้านมันว่ะไอ้เชี่ยแม่งเล่นโคตรดีเลย
เออมันเล่นดีมาก
อืม
อยู่ทีมมันอะ
ช่วยเพื่อนกู เช
นี่จับจับี่
ยเชี่ยมึงตายกูบอกเลยเออตายกดซ้ำซ้ำ
ได้ได้
นี่ไงโดนจับไปมึงอะ
นี่
โอ้ยมันจะตายมันจะตาย
กูจะตายเหมือนกัน กูไม่กูไม่ล้มกูไม่ให้เลือดกูไม่ล้ม
อ้าวกูเลือดเต็ม เชี่ยกระจอกมึงอะ
ไม่เอามัน
ตาย ตายตายตาย
เอาเลยเอาเลยเอ้ยเหี้ยมึงพวกกูโหดว่ะ
เฮ้ยเหี้ยพวกกูแม่ง พวกกูแม่งโหดว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยของจริงไอ้น้อง
ของมันยังเต็มเลย
ออกพลิกฟ้าว่ะไม่อยากเล่นว่ะอาวุธนี้แม่งเก่งเกินไป
<laughs>